ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
การโน้มน้าวจิตใจคนเนี่ย ถ้าให้เชื่อง่ายที่สุดคือสร้างพิธีกรรม สร้างเสียงสวด สร้างทำพิธีอะไรมันอลังการดูขลัง ความเชื่อก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น จนแทบจะไม่มีเหตุผลอะ เพราะเอาพิธีกรรมนั้นเป็นตัวตั้งแห่งการที่จะสร้างศรัทธา แล้วก็จะตั้งชื่ออะไรอะไรอธิบาย เช่น ขาวทอง เหล้าอะไรเงี้ยสีอะไร เบียร์ อย่างหนึ่งสีอย่างแต่ที่ว่า อะไรก็ตาม ที่ลาบเนี่ยกินลาบนี่ ก็ได้ลาบ กินรวบก็ได้รวบอะไรเงี้ย ไอ้คำเหล่านี้เช่นเก้าเลขเก้า ก็จะ กระตุ้นให้ก้าวหน้าให้เจริญอะไรต่างๆ รวมแล้วก็คืออาศัยพิธีกรรมโน้มนำให้คนเชื่อถือแล้วก็คล้อยตามสำหรับคนที่ ไปดู ที่คล้อยตามเนี่ยเป็นคนไม่เคยศึกษาธรรม แบบอย่างลึกซึ้งในพุทธศาสนา จึงเพลี่ยงพล้ำไปศรัทธางอนแง่นคลอนแคลนไปตามสถานการณ์แม่ตุ๊กตาพี่สาวยังไม่ทัน จะจางเลย <laughs> สีคัมภีร์มาอีกแล้ว เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวนี่มา ไอ้ไข่ ไอ้ส้มฉุน ชักเรตติ้งต่ำท้าวเวสสุวรรณ เรตติ้งต่ำ เขาก็คอยจะแซงกันขึ้นมานั้นประชาชนขอให้รู้เท่ารู้ทัน จะได้ไม่เป็นเหยื่อไม่ได้ไปหลงไปชื่นชอบ จะว่าเป็นเหยื่อก็จะหารุนแรงไป จะได้ไม่เสียเวลาและเสียทรัพย์ และเสียภาพลักษณ์ความเป็นชาวพุทธที่ควรจะมีเหตุผลมากกว่านี้
ค่ะหลวงพ่อแล้วจากที่ฤาษีคัมภีร์เนี่ยอ้างว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยหลวงพ่อมอง
แน่นอนคือเนี่ยเขาเรียกตีกัน ถ้าบอกเป็นพุทธ พุทธก็วิจารณ์ถล่มเละ แต่ถ้าบอกเป็นไสยศาสตร์ เป็นไสยศาสตร์หนึ่งเขาเรียกตีกันไม่ให้ใครเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้เป็นธรรมชาติของการกระทำอะไรที่ ต้องตีกันน่ะเพราะมันไม่โปร่งใสบริสุทธิ์ ก็จะไปอย่างนี้
ก็อยากให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยพูดเตือนสติคนที่ไปทำพิธีนี้หน่อยค่ะ
ญาติโยม อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยเป็นคำสอนที่ตรงเป้ง ตุ๊กตา หินสลักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่ ฤาษี ไม่มีที่จะมาทำให้คนได้มาก ศาสนาที่มีพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าจะช่วยคนต่อเมื่อคนนั้นช่วยตัวเองก่อน แล้วถามจริงเหรอถ้าได้โชคได้ลาภกันแบบง่ายๆรัฐบาลไม่เอาไป ไว้กระทรวงการคลังได้ดูดเงินดูดลาภเข้าคลังจะได้มีเงินใช้จ่าย บริหารประเทศชาติ กระทรวงพาณิชย์ ทำไมไม่เอาไปเพราะว่าจะได้ลาภส่งออก ของนอกของอะไร จะได้สั่งเข้ามา เชื่อเถอะ ตอนนี้ การหากินหลายแบบหลายวิธี ได้เกิดขึ้นแปลกๆหากินหากรรมหาโกงหาเวรเนี่ย มาทุกรูปแบบ เดี๋ยวเจ้าแม่ทรงนั่นเมื่อ2 วันจะมาบอก คนเสียไม่ได้ไงตั้ง 80,000 ก็ให้โอนก็ให้โอนก็ให้โอนแล้วก็สวดสวดสวดแล้วก็โอน ขอฝากญาติโยมไว้นิดหนึ่ง เขามีจิตวิทยา เขาจะรู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ส่งคนสปายมาก็มา แล้วก็พอเราไปถึงปั๊บเขาจะทักเปรี้ยง เราก็โอ้จริง ผมบอกว่ารู้สึกว่าจริงเท่านั้นแหละ ใจมันก็ปลงใจเชื่อ เพราะฉะนั้น ตามหลักพุทธศาสนา เขาจะชวนทำอะไรก็ตามตั้งหลักไว้2 อย่าง 1อย่าเพิ่งรีบรับ 2อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ ถ้ารับเร็วสิ่งนั้นไม่ดีเราก็ซวยถ้าปฏิเสธไปสิ่งนั้นมันดีเราก็เสียประโยชน์ ใครครวญ ให้รอบคอบแล้วค่อยปลงใจเชื่อ
ค่ะอยากให้หลวงพ่อฝากถึง
ฤาษี ช่วยทำเรื่องหลุดพ้นพ้นทุกข์หน่อย ถ้าทำอะไรคนพ้นทุกข์หลุดได้ โดยไม่ได้ผ่านไสยศาสตร์ ผ่านการดลใจ เช่นดลใจนักโทษ เป็นผู้ดีดลใจคนที่สร้างคดีให้หันมาสร้างบารมี ขอให้ท่านฤาษีช่วยทำพวกนี้นะ บ้านเมืองจะเจริญจะสงบร่มเย็น
หลวงพ่อเคยเจอพิธีกรรมอะไรอย่างนี้ไหมครับที่ตั้งแต่บวชมาแบบกินเหล้า
เห็น
ห้าม จนกว่าจะสวดจบอะไรอย่างเงี้ย
ก็อะไร พระศรีอานอะไรเมื่อเร็วๆเนี่ย ก็ยังมีเรื่องพวกนี้ ก็บอกไว้ว่าเลยว่า พิธีกรรมที่โน้มน้าว ให้คนชอบอยู่แล้วอ่ะ มันง่าย แต่บอกให้ละเลิกดิ ยาก เปลี่ยนมาเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนดิ เกษตรกรจะได้ดี อันนี้ช่วยเศรษฐีนี่ ฤาษีช่วยเศรษฐีผลิตเหล้าขายเหล้า ไม่ช่วยคนยากคนจนไม่ช่วยเกษตรกร เศรษฐีใจ ฤาษีใจดำหรือเปล่า